เงียบคนเดียวและไม่อยากตื่น
ขออนุญาตค่ะท่าน ของว่างค่ะ
เข้ามา
จะให้วางไว้ตรงไหนดีคะ ที่โต๊ะทำงานเลยนะคะ วันนี้มีชากับพายสับปะรดค่ะท่าน ท่านต้องการรับอะไรเพิ่มไหมคะ คือ ท่านคะ ดิฉันมีเรื่องอยากจะเรียนให้ท่านทราบอะค่ะ เห็นว่ามันสำคัญ แต่ว่าดิฉันไม่ทราบว่า
เข้ามาเสนอหน้าอะไรในห้องนี้ไม่ทราบแม่อุมมากร
เอาของว่างมาเสิร์ฟค่ะ
อะแล้วคนอื่นไม่มีหรือยังไง ถึงได้ต้องเป็นหล่อนด้วย นี่เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วทำไมไม่ออกไปมาเสนอหน้าอะไรอยู่ไม่ทราบ ขอโทษนะคะคุณสาตรา เด็กอะอบรมไม่ครบคอร์สก็อย่างนี้แหละค่ะไม่ทราบว่าทำอะไรให้คุณสาตราไม่พอใจบ้างหรือเปล่าคะ
หล่อไหม
ฉันน่ะไม่เห็นหน้า ได้ยินแต่เสียง แต่ฟังดูนะ ท่าทางจะแก่ ขี้โลก แล้วก็ดุมากๆด้วย
ก็ขนาดคุณป้าแม่บ้านนะยังดุชวนขนลุกแต่ถ้าเป็นเจ้านายก็ต้องยิ่งดุกว่าจริงไหม
หัวไม่สั่นหางไม่กระดิกเลยแหละ ฉันนะไม่กล้าเอาเรื่องอะไรไปฟ้องอีกแล้วแหละ ระวังตัวเองอย่างที่เธอว่า ดีกว่า
เฮ้ย แต่ฉันว่านะเขาไม่น่าจะแก่นะน่าจะยังหนุ่มฟ้าหล่อเฟี้ยวตามที่ฉันคิดไว้ ทำได้ไหมเนี่ย
อืม
เอากางไว้ฉันช่วยพับ เอานะ
อืม
ไปแหละ ดีไหมอย่างนี้ดีไหมหนูดีหนูมาแล้ว
หนูดีช่วยพี่อุ๋มก่อน
โอ้ยดูเฉยๆสิ โอ๊ย ขอโทษค่ะ
เดินดีๆนะระวังสะดุด
คุณ
ทำไมล่ะครับ อ๋อ น้องที่เก็บกระเป๋าสตางค์ผมได้เมื่อวันก่อน
ใช่แล้วค่ะ ดีใจจังที่คุณจำหมวยได้ด้วย
จำได้สิครับ ผมกินชาแปะก๊วยทุกวัน ความจำผมดีนะ แล้ว น้องเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
อ๋อค่ะ แล้วคุณล่ะคะมาเที่ยวที่นี่เหรอคะแหม เลือกพักที่นี่ซะด้วยตาถึงจังเลยนะคะ แคชชูริน่ารีสอร์ทยินดีต้อนรับค่ะพักให้นานๆเลยนะคะรับรองว่าคุณจะติดใจค่ะ
แล้วนี่จะเอาผ้าไปเก็บเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ถ้าทางจะหนักนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะหนักนิดเดียวเอง
งั้นเชิญเลยครับ
แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อย่างนี้ต้องให้รางวัลพนักงานดีเด่น
ฉันนะไม่อยากจะเมาต่อหน้าเด็กแต่คุณคนหล่อของฉันนี่สิโอ้ยยิ่งมองใกล้ๆนะยิ่งถูกชะตาสงสัยจะต้องเป็นเนื้อคู่ของฉันแน่ๆและแล้วพรหมลิขิตก็บันดาลให้เราได้มาเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ อาจจะเป็นไปได้นะ
และพรุ่งนี้เช้านะฉันจะขอเข้าไปทำงานในห้องอาหารรับรองว่าจะต้องได้เจอแน่ๆ
แล้วเขาชื่ออะไรล่ะ
ลืม ฉันลืมถามเขาไปเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันเจอเขาฉันก็จะซักประวัติเขาให้ละเอียดเลย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ยิ้มแล้วตาหวานหวาน ไม่เอาละนี่
โอ้
เดี๋ยวยังไงนะเธอจะนั่งชมทะเลของเธอเธอก็ชมไปเลยนะฉันจะเข้าไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนจะได้ฝันถึงคุณคนหล่อของฉันให้นานๆเลย แต่อยู่นี่นะอย่าอยู่ดึกมากรู้ไหมเดี๋ยวมีไอ้บ้ากามมาปล้ำเอาอีกหรอก เข้าใจไหม
อืม
โอ้
ลองมาสิจะเจือนไส้ขาด
ดี เฉือนเลย ฉันไปก่อนนะ
ไ
ฉันรักทะเลที่นี่ที่สุดเลย ฉันจะทนอยู่ที่นี่ต่อไป จะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าฉันจะตาย แต่คืนนี้ฉันขอไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย ไอ้ลามก
เอาลงก่อน โอ้ย เล่นอาวุธได้เหรอฮะ
ช่วยด้วย
นี่จะร้องทำไมเนี่ยยายลูกแมวเดี๋ยวก็หมกทรายฝังแถวนี้หรอก ฤทธิ์เยอะจริงๆนะล้อเล่นนิดเดียวจะปาดเราซะละ นี่จะร้อง นี่ถ้าร้องจะหักคอจริงนะอย่าร้อง อย่าร้อง
นี่แกมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยฉันรู้ละเมื่อวานนี้แกขโมยของไม่ได้วันนี้เลยจะมาปล้นใช่ไหม เฮ้ยช่วยด้วย
เอ้ยคุณ นี่ คุณดูหน้าผมก่อนหน้าอย่างผมเนี่ยจะมาปล้นฮะ โอ้ย
หน้าแบบไหนก็ปล้นได้ทั้งนั้นแหละไอ้บ้า
นี่ คุณจำผมไม่ได้เหรอผมช่วยคุณขึ้นจากทะเลนะ ขอบคุณผมซะก่อนเร็ว
ไม่
งั้นขอโทษผมที่คุณข่วนผมนี่ยังแสบอยู่เลยนะเนี่ย
เรื่องอะไรล่ะสมน้ำหน้ามากกว่านี่มันยังน้อยไปนะถ้าขืนแกทำอะไรฉันนะคนทั้งรีสอร์ทอะจะมาตามล่าแกนี่รู้ไหมว่าคุณสาตาเขาดุแค่ไหน
ไม่เห็นจะกลัวเลย ไอ้บ้านั่นน่ะ
นี่อยากลองนี่ใช่ไหมฮะ
คุณเงียบๆก็ได้ไหมโอ๊ย นี่ ขอโทษผมก่อน
ไม่
ผมบอกให้ขอโทษผมก่อน
ก็บอกว่าไม่ไงเล่า
ใช่ เสียงใครอะฮะ ฮะเอ๊ะหรือว่าหูฝาดใคร ใคร
อุมากร
อาจเคยตั้งคำถามและเคยคิดน้อยใจ
นี่คุณสาตราเจ้าของรีสอร์ทนี้
ว่าทำไมความรักถึง
ที่ให้งานคุ้มหัวเธออยู่นะ
แต่เมื่อมองกลับไปก็ได้รู้ชัดเจนความรักกำลัง
อะ